Well, one of the biggest problems is our level, small business entering this industry can only make Lao Cow.
หลายๆคนยังจำภาพว่าสุราท้องถิ่นมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้มาตรฐาน ดื่มแล้วไม่ปลอดภัย แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ
พี่กับสามีพี่ก็คือมีความสนใจในด้านการทำ craft spirit หรือว่าสนใจในด้านของสุราอยู่แล้ว เราอยากเห็นสุราไทยหรือเหล้าไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นสำหรับความเป็นสากลนะคะ ความท้าทายแล้วก็ข้อจำกัดนะคะก็มีหลายด้านข้อจำกัดทางด้านกฎหมายอย่างเช่น การใช้กำลังการผลิตคืออยู่ที่ ห้า แรงม้า แล้วก็แรงงานอยู่ที่ เจ็ด แรงคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีวิธีแก้ไขอะไรก็คือขึ้นอยู่กับกฎหมายต่อไปในข้างหน้าที่ว่าถ้าเกิดมีสุราก้าวหน้าเขาอยากที่จะ support โรงกลั่นสุราขนาดเล็ก ให้สามารถทำอะไรได้กว้างขึ้นนอกเหนือจากข้อจำกัดที่เขามีอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ ทางโรงกลั่นกับทางตัวชุมชนเองนะคะ คือเราจะมีการว่าจ้างงานกับคนในพื้นที่มากขึ้นทำให้คนในพื้นที่มีรายได้ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่ากระบวนการผลิตของสุราชุมชนเนี่ยเป็นยังไง เราก็จ้างตั้งแต่คนคั้นน้ำอ้อย คนทำแอดมิน ทำบรรจุขวด อันนี้ก็คือเป็นคนในท้องที่เป็นคนในหมู่บ้านเลยจริงๆค่ะ
ในเรื่องเศรษฐกิจมันก็เป็นด้านที่ดีนะ เพราะว่าหนึ่งชาวบ้านจะได้มีการเพิ่มมูลค่า และก็มีแหล่งที่ค้าจำหน่ายอ้อย และก็คนในชุมชนก็ได้ทำงานเพิ่มขึ้นหลายๆคน ตอนนี้ผมต้องทำกันประมาณเจ็ดแปดคน อ้อยเราต้องส่งให้ทันตามเวลา คืออ้อยมันไม่สามารถไหวเกินสามสี่ชั่วโมงได้ครับส่งภายในไม่เกินสี่ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องการให้สินค้าที่เราออกไปถึงโรงงานนั้นคือให้เป็นสินค้าปกติ คือน้ำอ้อยสดปกติ อีกอย่างคือถ้าเราเอาอ้อยบ้านเราโดยตรงนั้นเราจะได้ความสดไหม
Okay. หนึ่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์มีวัดน้ำตาลหวานหรือไม่หวาน
ฝนไม่ตกด้วย
Yeah, มีฝนตกมีไม่หวาน Okay.
ได้ได้แกเข้าใจสถานการณ์ของออยเพิ่นตอกแกเข้าใจได้ว่าออยมันจะวัดหน่อยลงแต่หน้าแหลงมันจะเป็นออยแต่วัดกันได้ก็คือเราตามไปตามภูมิอากาศแต่การันตีได้ว่าเขาไม่มีน้ำในต้นผสมกันขัดเพราะว่าเราทำกันในระยะยาวเราต้องการสร้างให้กับครอบครัวให้มากที่สุดไม่อยากทำลายโอกาสตัวเองนะ
การผสมเครื่องดื่มเราสร้างศิลปะเพราะเครื่องดื่มแต่ละตัวมันมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันมีความรู้ในเรื่องของศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆมันคือปลายน้ำนะครับ ก็คือส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสุราท้องถิ่น เพราะว่าหลายๆคนยังจำภาพว่าสุราท้องถิ่นมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้มาตรฐานดื่มแล้วไม่ปลอดภัย แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ การที่ว่าคุณเปิดใจลองมาชมลองมาดูในในส่วนของกระบวนการผลิตของโรงงานกลั่นสุราท้องถิ่นหรือว่าพื้นบ้านต่างๆ เขามีกระบวนการที่มันดีขึ้นนะครับ ทุกอย่างมีขั้นตอนมีการควบคุมทุกอย่างนะครับ แล้วมันสามารถยกมูลค่าของสุราท้องถิ่นนะครับ ให้มาอยู่ในโรงแรมดีๆก็ได้ ร้านอาหารดีๆก็ได้ หรือในสังคมที่เป็นสังคมของการศึกษาก็ได้ ทางโรงกลั่นกิโลก็เหมือนกันก็เขาพยายามที่จะผลักดัน product ของเขาในสภาวะที่ว่าโฆษณาก็ไม่ได้ พูดถึงก็ไม่ได้ แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจเหมือนกันนะครับ
Well, one of the biggest problems is our level, small business entering this industry can only make Lao Cow. They consider rum, whiskey, vodka, gin and brandy to be special spirits. There's nothing special about these spirits. They've been made around the rest of the world for six hundred years. So there's, they shouldn't be designated as special spirits. Small distilleries, craft distilleries, should be allowed to make these spirits. And so we would hope that the special spirits designation is removed, and we would hope that the power restrictions are removed. And then we can be freely compete, compete with the rest of the world and the imported spirits that are coming in, which benefits the community and benefits the country, because uh, the more craft spirits are, it's, it's, it's uh, generating, it's uh, helping the economy, local and international and national.